โอ้ งามเถอะวะ ปัดโธ่ ทีวีจอบักใหญ่โอ้
เจ บ้านนอกสองคนนั้นมันมาสมัครที่เดียวกับเราด้วยอะ มันจะมาแย่งงานเราปะเนี่ย
มันก็คงไม่มาสมัครตำแหน่งเดียวกับเราหรอกแก แต่ก็ดีนะ พวกมันมา จะได้ส่งให้เราดูสูงขึ้น เพราะดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ย คงมาสมัครได้แค่แม่บ้านรปภแค่นั้นแหละ
อ้ายหิวแล้วเฮากินข้าวกันดีกว่า
ซื้อหยังมากินละล่ะ
ข้าวเหนียวตำบักหุ่งร้านเจ๊ป๊อบแซ่บหลายหลาย
โอเคข้าสันเข้าไปกินญี่ปุ่นเนาะ ไป หิวกันอะไป กินอะไรล่ะกินอะไร
แซ่บบ่อ้าย
แซ่บตัวร้านเนี่ยในดวงใจ
อืม
อืม
ร้านเจ๊ป๊อบ
มัน
แซ่บ
แซ่บครับ
แซ่บหลาย
เอ้ากินอีหยังกันเป็นตาแซ่บแท้
เอ้า เจ้าเป็นคนอีสานดิครับ
แมน
มามาครับกินน้ำกันมา
บ่เป็นหยังไว้มือนาเด้อ
ครับผม
เจ ดูดิพวกคนอีสานการศึกษาต่ำหนีจากบ้านนอกไปอยู่ในเมืองอะแก
แหวะ น่ารังเกียจพวกชนชั้นแรงงาน ดูสิกินเข้าไปได้ไงอ่ะตรงพื้นอ่ะช้อนก็ไม่ใช้ใช้แต่มือ ไปเถอะแกเหม็นสาบคนอีสาน
วิ่งไปละอยากกินยังอีกวะเดี๋ยวไอ้ไปซื้อมาให้
บ่อิ่มแล้ว
ไปข้าสันเดี๋ยวห้องเก็บเดี๋ยวไปสัมภาษณ์งานต่อไป ไป โอ้ งามเถอะวะ ปัดโธ่ ทีวีจอบักใหญ่โอ้
เจ บ้านนอกสองคนนั้นมันมาสมัครที่เดียวกับเราด้วยอะ มันจะมาแย่งงานเราปะเนี่ย
มันก็คงไม่มาสมัครตำแหน่งเดียวกับเราหรอกแก แต่ก็ดีนะ พวกมันมา จะได้ส่งให้เราดูสูงขึ้น เพราะดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ย คงมาสมัครได้แค่แม่บ้านรปภแค่นั้นแหละ
ปาดหมกเบิ่งบริษัทนี่ใหญ่ก็ใหญ่งามก็งามเว้ย
แม่นอ้ายคันเฮาได้เฮ็ดงานหม้องนี้คือสิดีเนาะ
แม่นแม่น เออ งาม
พวกบ้านนอกเข้ากรุง เห็นแค่นี้ทำเป็นตื่นเต้น
ใช่ ที่อีสานคงไม่มีสินะน่าจะมีแค่วัวกับควายแล้วก็ทุ่งนา
อย่าไปสนใจเข้ามาหางานเฮ็ดบ่ได้มาหาเรื่อง นั่งลง ใจเย็นใจเย็น
คุณคิวมีสัมภาษณ์แล้วครับ
ไปเข้าไป มามา เอาเอ้ย เอ้ยเป็นเจ้าของบริษัทบ่ครับ
แมนนั่งก่อนนั่งก่อน
มาเอานั่งนั่ง
เอื้อยมาเฮ็ดงานหม้องนี้โดนแล้วบ่
อยู่โดนแล้ว แล้วเป็นหยังคือพากันมาหางานในเมืองล่ะ
พอดีว่างานที่พวกผมอยากเฮ็ดอยู่แถวบ้านมันบ่มีครับ ก็เลยลองมาหางานในเมืองเบิงก็เห็นหม่องนี้รับสมัครพอดี ก็เลยลองมาสมัครเบิงครับ
เริ่มสัมภาษณ์เลยเนาะ พร้อมแม่นบ่
พร้อมครับ
พร้อมจ้า
<coughs> ถ้าพวกคุณโดนดูถูกเรื่องเป็นคนอีสาน พวกคุณจะทำยังไงคะ
บ่ยากครับบ่ว่าผู้อื่นสิด่าผมจั่งใดด่ากำพืชหมู่ผมจั่งใดพวกผมบ่สนใจดอกครับ เพราะว่าสิ่งที่หมู่ผมเฮ็ดบ่เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนครับ
พ่อแม่สอนไว้ว่าบ่ว่าสิเฮ็ดงานอิหยังขอให้เป็นคนดีบ่เอาเปรียบผู้อื่นก็พอจ้า
แก แกว่าบ้านนอกสองคนนั้นมันจะได้งานปะวะ
ตอนไปสัมภาษณ์จะคุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแก
จริง แต่บางทีเขาอาจจะสงสาร ให้มันมาเช็ดโต๊ะกวาดพื้นแถวนี้ก็ได้นะแก
จริง
ดีใจครับอุ้ย
แลงนี้เราไปฉลองที่ได้งานใหม่ดีกว่า กินแจ่วฮ้อนรับพระองค์กัน
เออแมนแมนแมนไอ้ละมักฝีมือลาบเล่าหลายหลายไหมไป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 
แกอีมันนอกสองคนนั้นมันได้งานด้วยอ่ะ
จะไม่ได้ได้ไงล่ะ ก็แค่รปภกับแม่บ้าน ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรเลย
จริง
ถ้าสองคนนั้นได้เราก็ต้องได้
คุณเจคุณพลอยถึงคิวสัมภาษณ์แล้วครับ สวัสดีครับ สวยจังเลยนะครับเนี่ย
ใช่ผิวก็ดีมากเลยค่ะ
เรามาสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะคะ พวกคุณมีความคิดเห็นยังไงกับคนอีสานเหรอคะ
พูดตรงๆได้เลยไหมครับ
ตรงๆได้เลยค่ะ
จริงๆนะไม่ชอบเลยอ่ะคนอีสานอ่ะดูสกปรกแค่เดินใกล้ๆอ่ะก็รู้สึกแล้วว่าได้กลิ่นอ่ะ
ยิ่งต้องทำงานร่วมกันนะคะ ไม่เอาเลยอะรู้สึกขยะแขยง
ใช่พวกคนอีสานอ่ะดูไม่มีการศึกษาอย่างมากอ่ะก็เป็นได้แค่ชาวไร่ชาวนาแค่นั้นแหละ
แล้วคุณรู้ไหมคะ ว่าสองคนเมื่อกี้ก็เป็นคนอีสาน
โอเคค่ะ งั้นฉันขอจบการสัมภาษณ์นะคะ พวกคุณไม่ผ่านการสัมภาษณ์นะคะ
ฮะ อะไรนะ แต่พวกฉันก็พูดความจริงนะคะ
หรือว่าคุณไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราพูด
พวกคนประเภทที่ชอบพูดให้ตัวเองดูสูงขึ้น แล้วก็กดคนอื่นให้ต่ำลงเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับพวกที่ไม่มีการศึกษาหรอกนะคะ การแต่งตัวก็ดูดี ดูมีการศึกษา แต่ความคิดการกระทำทัศนคติแล้วก็ตรรกะเนี่ยก็ยังคงต่ำ คนแบบพวกคุณนี่ไม่สมควรได้รับโอกาสจากใครเลยด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเกิดภาคไหน ทุกคนล้วนมีค่าเท่ากันหมด สิ่งสำคัญก็คือความคิดแล้วก็การกระทำ ฉันขอถามอะไรพวกคุณหน่อยนะคะ คนอีสานเขาไปทำอะไรพวกคุณเหรอ ทำไมถึงไม่ชอบพวกเขาขนาดนั้น
ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่คะ
ไม่ได้ทำค่ะ
ฉันก็มีอะไรจะบอกพวกคุณเหมือนกันค่ะ ข่อยก็เป็นคนอีสานคือกัน เชิญพวกคุณออกไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมดีกว่าค่ะ ที่นี่ไม่ต้อนรับพวกคุณ